ขากางได้นะครับรอ อาร์ เค โอ อ่ะเออเออเฮ้ย ว้า สวัสดีครับ สวัสดีชาว Inringz ทุกคนนะครับ แล้วก็ Wrestling Fix Thailand นะครับ ลูกเพจทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ฟิกเกอร์มวยปล้ำที่ขายดีตลอดกาลนะครับ ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงขายดี รู้ว่าเป็นนักมวยปล้ำที่แบบ top class คนหนึ่งนะ แต่ว่าเออมาทีไรหมดทุกทีนะครับ นั่นก็คือ Randy Orton นะครับนะ master ของการ อาร์ เค โอ out of nowhere นะครับนะไม่ว่าคุณจะนั่งทำอะไรอยู่ครับ ไม่ว่าจะทำงานนั่งขี้กินข้าวเขาถ้าเขาเจอเขาได้นะเขาจะ อาร์ เค โอ คุณนะ <laughs> นะโอเค ช่างมันเถอะนะครับนะ อันนั้นก็ <laughs> อ่ะทีนี้แน่นอนครับ Randy Orton ตัวนี้เป็น Elite Collection นะครับ ซีรีส์เจ็ดสิบแปด นะ ซีรีส์เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ ออกมา ก่อนหน้านี้จะเป็น หกสิบเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะก็ก็ออกมาแล้วรุ่นหนึ่งที่เริ่มมีมือแบบเนี่ยเตะท่านะ แบบในกล่องคุณอาจจะเห็นบ้าง แต่เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันอยู่แล้วนะ แต่ก็อ่ะเรามาดู ทางด้านของ กล่องกันก่อนนะครับอ่ะก็ข้างในก็เห็นอยู่แล้วว่ามี accessory มีเสื้อนะ มีอะไรต่ออะไรเดี๋ยวค่อยๆแกะมาดูไม่เป็นไรนะครับนะ อันนี้หน้ากล่อง อันนี้ด้านข้างนะครับ อ่าและนี้ด้านหลังนะครับ อยากดูพอสนะ นี่นะครับ อ่าและสุดท้ายก็ตรงนี้แอบนะครับนะอ่ะทีนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้างนะครับ และนี่คือ Randy Orton นะครับ โอ้เรายังไม่แกะออกมาจากแพ็คนะ ให้ดูก่อนนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนคุณก็จะเห็น Randy Orton ในกล่องนะ แล้วก็มีทางด้านของเสื้อ นะครับ เป็นเสื้อเสื้อ hood นะ แล้วก็แล้วก็เป็นแขนกุดนะครับที่ Randy Orton ใส่ เดี๋ยวนี้นะเขาเขาเปลี่ยนมาใส่เสื้ออย่างนี้แล้วนะนะก็ไม่รู้เหมือนกันยังไงนะครับนะปกติเห็นสมัยก่อนก็เดินมาเวทีก็ไม่ได้ใส่เสื้อนะ แล้วก็เวลาบางทีเขาเอ่อมี promo มีอะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่เป็นเสื้อเอ่อเสื้อคอกลมนะครับ เสื้อทีเชิ้ตนะ แล้วก็ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็มีมือให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ก็จะเป็นมือกำหมัดสองข้างนะ นี่ก็คือ accessory ทั้งหมดของ Randy Orton นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแล้ว Randy Orton ตัวนี้มันเจ๋งยังไงไปดูเลยครับ และนี่ก็คือออกมาแล้วจากแพ็กเกจนะครับ ต้องบอกก่อนนะ เอ่อถ้าเคยดูเทปเก่าๆนะครับ ผมรีวิว Randy Orton ไปหลายตัวนะ แล้วก็เอ่อมี Elite หกสิบเจ็ด เนี่ยที่แบบมือก็เท่แบบนี้เลยนะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่า ตัวนี้นะครับก็มีมือแบบนั้นเลย โอ้โห นะเนี่ยคือออตันต้องแบบเนี้ยนะ ต้องมีมืออย่างนี้นะ ผมผมบอกเลยนะว่า เออ happy happy ถ้าใครเป็นแฟนคลับ Randy Orton นะครับ ก็จะค่อนข้างชอบเลยนะฮะก็มีมืออย่างนี้ไม่ให้เปลี่ยนนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่า โอเค นี่ เอาเอามือลงก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมลืมไปเรามีเสื้อด้วยนะครับ Accessory ชิ้นแรกเลยนะ เป็นเสื้อ นี่ Deuce Page นะครับ แล้วก็มี อาร์ เค โอ เขียนไว้นะครับ ข้างหน้า อ่ะ ใส่เสื้อให้เขาก่อนดีกว่า นะ ลองดูสิ เพราะว่า Randy Orton เดี๋ยวนี้ชอบใส่เสื้อเปิดออกมาเปิดตัวนะ ผมก็เลยแบบว่าคิดว่ากับมือนี้เรามาลองใส่เสื้อเปิดตัวกันดีกว่านะครับ อืม นี่ นะ โอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืม อันนี้ให้ดูให้ดูเบื้องต้นก่อน ให้ดูเบื้องต้นก่อน นี่ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ใส่เสื้อแล้วนะ อ่ะ ทีนี้ทำท่าขี้เก๊กเหมือนเดิม I hear voices in my head, they come to me, they understand, they talk to me. อ่า โอเค โดนลิขสิทธิ์ป่าวะ กูร้องเองถ้ากูโดนนี่ก็เหมือนมากๆ อ่ะ มา นี่ อ่ะ ได้อยู่ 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 เหมือนออตันแบบนั่นอยู่นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับ โอเค ต่อมา เดี๋ยวลองเปลี่ยนมือบ้างนะ อ่ะ สักครู่ สักครู่ ขอถอดมันเก่าก่อน นี่ อ้อ มือด้วน ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นไม่ใช่หนังจีนตัดมือนะ โอเค อันนี้เป็น ก็ อืม ใส่อย่างนี้เลย อ่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มันจะทุลักทุเลนิดนึงนะ เวลาเราเปลี่ยนนะ ให้ท่านดู อืม นะครับนะ อ่ะ นี่ มันก็จะออกมาเป็นจังซี่ นะ แหม ประมาณนี้ นะครับ อ่า Randy Orton อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของรายละเอียดนิดนึงนะ เรารีวิว accessory กันครบแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ นี่นะฮะ ก็เสื้อก็เป็นยางปกตินะ มี hoodie แต่ว่าเอามาครอบไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นยางนะครับ อ่ะ นี้ Randy Orton ตัวนี้ก็คือหน้าตาเนี่ยก็เคยมันน่าจะมีหน้าที่ดีกว่านี้อีกนะนะ แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรใครที่อยากได้ Randy Orton ตอนนี้ก็คงต้องตัวนี้ไปก่อน <laughs> นะครับนะ แล้วก็ทางด้านของ Tattoo ก็มาตรฐาน Randy Orton นะครับ แขนด้านหลังนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนกางเกงสีดำลายสีแดง มีออตันติดอยู่ที่ตูดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สนับเข่าก็มีคำว่า อาร์ เค โอ เขียนไว้ด้วย แต่ถ้าถามผมผมไม่ชอบนะ ผมชอบแบบ Randy Orton แต่งตัวค่อนข้างจะคลาสสิกอะแบบรองเท้าดำรองเท้าดำไอ้สนับเข่าดำอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ทำใจอยากทำอะไรก็ทำซื้อหมด Randy Orton <laughs> นะอ่ะอันนี้ก็คือประมาณนี้ก่อนนะครับอ่ะ wrist tape สีดำอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะแล้วก็เรื่องของ articulation นะครับ หัวขึ้น อุ้ยหัวขึ้นไม่ค่อยเยอะเลยว่ะอ่ะขึ้นลงก็ก็ได้อยู่อะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับอ่ะหมุนซ้าย หมุนขวา โอเคนะครับนะอ่ะแขนยังไงแขนนี่หมุนนะครับได้นะครับอ่ะแขนกลางอย่างนี้นะครับอ่ะแล้วก็ bicep หมุนได้นะครับ แล้วก็นี่ศอกงอได้เป็น single joint นะฮะแล้วก็หมุนได้อย่างนี้ข้อมือนะครับ ขึ้นลงได้นะโอเคอ่ะทีนี้มาดูตัวนะครับ ก็พับได้อย่างนี้นะโอเค หมุนงี้อืมนี่เห็นไหมฮะขากางได้นะครับอ่ะเตะไปข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็ขาบนหมุนได้แบบนี้นะครับ เข่าเป็น double joint อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเอ่อตรงสนับเข่ามีตัดอย่างนี้ด้วยนะครับ เป็นว่างๆก็จะขยับได้เยอะจริงๆนะเอ่อเท้านะครับรองเท้าก็หมุนได้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เอ่อขยับขึ้นลงเนี่ยตรงเท้าเนี่ยก็เป็น Elite ก็จะล็อกไปเลยนะ ก็จะทำไม่ค่อยได้นะครับเออแต่ขยับซ้ายขวาได้นิดหน่อยนะ อันนี้ก็ตามสภาพนะครับ แต่ว่าก็โอเค Randy Orton ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมนึกออกอันนึงเว้ยอย่างนี้ดีกว่า ลองทำท่าแบบทุบพื้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะต้องปรับกล้องนิดนึงนะอ่ะลองดูลองดูเดี๋ยวนะ เฮ้ย พระเจ้า ได้อยู่ได้อยู่ เออ ได้เลยได้เลย ได้เลย รอ อาร์ เค โอ อ่ะ เออ เออ เอ้ย ว้า รอ อาร์ เค โอ เอ้ย ได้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 ท่านี้ โอเคเลย โอเคเลย รอ อาร์ เค โอ นะครับ แม่ อ่ะให้ดูกันชัดๆ ไง นะ นี่ Randy Orton รอ อาร์ เค โอ ครับ ได้ครับ ได้ครับ แจมแจมแจมแมวแวววับนะครับ อืม นะ สุดยอด สุดยอดนะครับ ก็ เออ โอเคนะ มีมือ แต่ก็อยากจะตินิดนึง เพราะจริงๆอ่ะ Randy Orton มือน้อยไปหน่อย ผมอยากให้อย่างน้อยมีมือจับไมค์อีกสักคู่หนึ่งนะ หรือข้างหนึ่งก็ยังดีนะครับ ถ้าเกิด Mattel บอกว่าอยากให้ Ultimate Edition เนี่ยมีไมค์เยอะๆ เอ้ยไม่มีไม่มีมือ มีมือเยอะๆนะ เดี๋ยวจะขาย Ultimate Edition ไม่ได้นะ ก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อ่ะ ทีนี้นี่ก็คือ Randy Orton อ่ะ ลองดูดูนี่นะครับ และนี่ก็คือ Randy Orton นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไป พบกับช่วงสุดท้ายของ Randy Orton ตัวนี้กันเลยครับสำหรับ Randy Orton ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า Accessory ที่เป็นเสื้ออ่ะโอเคเลย อันนี้ชอบนะครับ มือกำนะครับนะก็โอเคนะ แต่จริงๆผมอยากให้มีมือแบบมือจับของอีกสักอย่างน้อยสักคู่ หรืออย่างน้อยสักข้างเลยนี่คือ เอามาถือไม้อ่ะนะ ผมว่ามันมันก็น่าจะโอเคนะครับ อันนี้ก็ ก็ก็เป็นจุดหนึ่งที่ที่อยากให้เพิ่ม แต่ก็คงไม่รู้เสียงเราจะไปถึงอเมริกาไหมนะ หรือต้องว่าพูด <laughs> หรือต้องพูดภาษาอังกฤษนะครับนะ ก็ไม่รู้เทปนี้จะไปถึงอเมริกาหรือเปล่านะครับนะอ่ะแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับ อันนั้นก็คือจุดตินิดหน่อยนะนะครับอ่ะแล้วก็เรื่องของ head scan หน้าเนี่ยก็ยังมีรุ่นอื่นที่น่าจะดีกว่านี้นะครับนะ แต่ก็ถือว่าก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นดีไซน์ที่จะตรงกับของทาง Randy Orton ตัวจริงนะก็ก็โอเคนะครับ ดังนั้นตัวนี้ผมก็ให้ไป เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับผมสำหรับ Randy Orton ตัวนี้นะครับอ่าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากมี ฟิกเกอร์มวยปล้ำสวยๆนะ เท่ๆนะนำเข้าจากอเมริกาของแท้ทุกตัวพร้อมกล่องนะ หลายคนจะถามเพจบ่อยมากว่ามาพร้อมกล่องไหมครับพี่อะไรเงี้ยอ่ะก็บอกตรงๆนะครับว่ามาพร้อมกล่องฮะ นะมาพร้อมกล่องเลยทุกอย่างเป็นมือหนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะดังนั้นก็สามารถสั่งซื้อกับทางเพจเรา Wrestling Fix Thailand นะครับนะลองเข้าไปดูใน description ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและ Randy Orton Elite เจ็ดสิบแปด ก็ลาไปก่อน พบกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้จบแล้วนะครับ แล้วต้องการอยากจะมีโมเดลสวยๆนะครับฟิกเกอร์มวยปล้ำดีๆ แบบนี้นะครับ สามารถเข้ามาที่เพจ Wrestling Fix Thailand ได้เลยนะครับ เรารับ Pre-order ฟิกเกอร์มวยปล้ำงานกล่องนะครับจากอเมริกานะครับ ดังนั้นเข้ามาที่เพจนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ